บทที่ 766 ประหนึ่งฟันพืชผัก ตอนฉินหลั่งพูดถึงน้ำพุชีวิตสีหน้าราชาหมาป่ามืดยังไร้อารมณ์อยู่ แต่พอฉินหลั่งพูดถึงดอกไม้สามสี สีหน้าผู้เฒ่าเปลี่ยนทันทีทำให้เผ่าหมาป่าทั้งหมดก้าวเท้าเข้ามาอีกหนึ่งก้าวพลางหอนอย่างบ้าคลั่ง เจ้ากล้าคิดจะเอาดอกไม้หมาป่าเทพ นั่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าหมาป่ามืดเรา เผ่าเราจะตามฆ่าเจ้าไปสุดล่าฟ้าเขียว และจะกัดขาดคอหอยเจ้าฉีกกระดูกเจ้าและกินเลือดเนื้อเจ้า ราชาหมาป่ามืดร้องตะคอกดังก้องไปทั่ว บรรดามนุษย์หมาป่าทั้งหมดพากันมองฉินหลั่งด้วยสายตาที่มองศัตรูคู่อาฆาต ดอกไม้หมาป่าเทพเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของเผ่าหมาป่ามืดทุก100ปีจะบานสักหนึ่งครั้ง ไม่ว่ามนุษย์หมาป่าคนไหนกินดอกไม้นี้ลงไป จะมีความหอวังพัฒนาไปอีกขั้นเพิ่มความบริสุทธิ์ของสายเลือดบรรลุระดับขั้นเพิ่มขึ้น ดอกไม้หมาป่าเทพอะไรนี่มันดอกไม้สามสีเผ่าต่างด้าวโง่โง่แบบพวกแกจะรู้ถึงคุณสมบัติที่แท้จริงของดอกไม้สามมีได้ยังไง ฉินหลั่งแค่นเสียงหึ เขามองความคิดของเผ่าหมาป่ามืดออกอยู่แล้ว น่าเสียดายที่การเพิ่มสายเลือดบริสุทธิ์เป็นแค่คุณสมบัติรองของดอกไม้สามสี คุณสมบัติที่แท้จริงของดอกไม้สามสีใช้เพื่อเหาะเข้าแดนเซียนต่างหาก อย่าพลาดมากรีบออกไปจากหุบเหวซะไม่งั้นฉันไม่เหนื่อยที่จะทำลายเขตนี้ทั้งเขตของพวกแก ฉินหลั่งยืนไขว้มือด้านหลังพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา อาวอ สิ่งตอบกลับฉินหลั่งคือเสียงหอนยาวนับไม่ถ้วน ฆ่าพวกมันอย่าให้เหลือสักคน ราชาหมาป่ามืดยกไม้เท้าชี้ไปที่ฉินหลั่ง มนุษย์หมาป่าร้อยกว่าตนฟังคำสั่งหัวหน้าเผ่าพลูนเข้าโจมตีพวกฉินหลั่งสายตาแดงก่ำของพวกมันเผยประกายดุร้ายออกมา ในสายตาพวกมันแล้วมนุษย์เป็นแค่อาหารเท่านั้นเอง และพวกฉินหลั่งนั้นไม่ต้องถามเลยถือเป็นอาหารที่ถูกปากที่สุดเพิ่มพูดพลังได้ดี รบเถอะ ซิงจ้างยิ้มเศร้าดึงกระบี่ยาวสีทองออกมา รบ เซียนกวางหลิงดึงปืนสีขาวดำออกมา สีหน้าเย็นเยียบอ ฉินหลั่งไม่ได้ตอบอะไรพวกเขาแค่ชกหมัดหนึ่งออกไปหมัดสีม่วงพุ่งเข้าไปชกกับมนุษย์หมาป่าที่พุ่งเข้ามาตัวแรกพอดี พริบตาเดียวก็ทำมนุษย์หมาป่าลอยกระเด็นเหมือนลูกบอล จากนั้นฉินหลั่งพุ่งเข้าไปในวงล้อมหมาป่าราวกับลมพายุ ได้ยินแค่เสียงต่อสู้ไม่ยั้ง เผ่าหมาป่าโดนหมัดเท้าของฉินหลั่งเข้าไปก็ลอยกระเด็นกันไปทั่วหน้า แต่ว่าร่างเนื้อของพวกมันเทียบเคียงได้กับร่างเนื้อปรมาจารย์ต่อสู้ พอตกลงพื้นก็แค่มึนหัวเล็กน้อยและลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วพุ่งเข้าหาฉินหลั่งอีก เผ่าหมาป่ามากมายก็เริ่มต่อสู้กับบรรดาเซียนขึ้นมา แทบจะพร้อมกัน บรรดาเซียนที่คิดว่าตัวเองเก่งซะเต็มประดาเริ่มรับไม่ไหว พวกเขามีแค่10กว่าคนแต่อีกฝ่ายกลับมีเป็นร้อยเซียนอายุมากคนหนึ่งโดนกัดคอหอยและฉีกร่างขาดเป็นชิ้นๆภายในเวลาชั่วนิ้วดีท่ามกลางการรุมล้อมโจมตีของเผ่าหมาป่า 4-5 ตน เป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราต้องตายอยู่ที่นี่กันหมดแน่ เซียนกวางหลิงยิงปืนใส่มนุษย์หมาป่า เขามองดูสถานการณ์รอบด้านเห็นมุกคนพยายามกัดฟันทนกันกอดสิ้นหวังไม่ได้ ส่วนหลิวหอย่งเฉียงก็เพิ่งหนีรอดจากเงื้อมมือเผ่าหมาป่าคนหนึ่งได้ เขาลุกขึ้นอย่างยากลำบากและมองเห็นรอบด้านมีแต่เผ่าหมาป่าก็สะท้านเยือกในอกไม่ได้ แม้แต่ซิงจ้างยังหลบหลีกเป็นพลวันท่ามกลางวงล้อมของมนุษย์หมาป่า10กว่าตน ทุกคนที่เหลืออดมองไปทางฉินหลังโดยอัตโนมัติไม่ได้ ฝากความหวังสุดท้ายไว้ที่ชาว ฉินหลังส่งเสียงแหลมปีดอยาวสะท้านฟ้าสะเทือนดิน รูปร่างเปลี่ยนพุ่งทะลุระบบเขตห้วงเวลาจนเกิดเสียงดังสนั่น ในที่สุดเขาก็ลงมือเต็มกำลังสักที ฉินหลังลงมือเต็มที่จะน่ากลัวแค่ไหนเนี่ย ได้ยินเสียงปึ้งดังขึ้นหนึ่งทีร่างเนื้อของฉินหลังกระแทกกับขอบห้วงเวลา เกิดประกายแสงสีม่วงขึ้นพริบตาก็พุ่งเข้าไปหน้ามนุษย์หมาป่าตนหนึ่งที่รูปร่างสูงใหญ่ และตวัดฝ่ามือใส่ ภายใต้การโจมตีที่ขอบห้วงเวลาของฉินหลันทำมนุษย์หมาป่าตนนั้นไม่ทันได้สติกลับมาด้วยซ้ำ ทั้งหัวและหน้าอกก็โดนฝ่ามือฉินหลังตวัดลงไปในท้องเลย สุดท้ายก็โดนตบจนระเบิดกลายเป็นเนื้อบดแหลกเหลวกระจายไปทั่ว บหรือมอ ตอนนี้มีเสียงทะลุเขตห้วงเวลาลอยมา หมอกสีขาวเริ่มกระจายไปรอบข้าง เสียงแหลมปรี๊ดราวเครื่องบินผ่านห้วงอากาศกระจายไปทั่วหุบเหว ตอนนี้เองมนุษย์หมาป่ารอบข้างเหมือนเพิ่งตื่นจากฝัน พวกมันใช้สายตาตะลึงมองไปที่ฉินหลั่ง ดวงตาสีแดงเลือดก็หดตัวไม่ได้ พลังของฉินหลั่งนี่น่ากลัวเกินไปแล้ว โจมตีทีเดียวก็ทำมนุษย์หมาป่าตนหนึ่งระเบิดเลย นี่มันน่ากลัวกว่าฝ่ามือยักษ์แสงสีเขียวก่อนหน้านี้ซะอีก เพราะฝ่ามือยักษ์สีเขียวเมื่อกี้นี้ความเร็วไม่มาก ถ้าทุกคนไม่แข็งชนแข็งต่างไม่เป็นไร นี่ก็เป็นเทคนิคหลบหลีกอย่างหนึ่งที่ใช้ได้ ถึงพลังจะมากแต่ค่อนข้างช้าแต่การโจมตีครั้งนี้ของฉินหลั่งกลับเร็วจนมนุษย์หมาป่ามากมายยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ นี่เท่ากับว่าฉินหลั่งสามารถฆ่ามนุษย์หมาป่าได้คนหนึ่งด้วยการสะบัดฝ่ามือครั้งเดียว เผ่าหมาป่าจำนวน137ตนในหุบเหวก็เท่ากับ137หมัด ขนาดราชาหมาป่ามืดเห็นแบบนี้ยังอดกระตุกดวงตาเหี่ยวย่นไม่ได้ แต่เขารีบร้องเสียงดังว่า บุกพร้อมกันไม่ต้องกลัวร่างเนื้อมันไม่สามารถรับผลสะท้อนขององค์การบุกทะลวงเขตห้วงเวลาได้หลายครั้งหรอก มนุษย์หมาป่ารอบๆได้ยินอย่างนั้น ก็หอนรับเสียงโหยหวนพากันล้อมกรอบฉินหลังไว้นอกจากส่วนน้อยที่ยังรับมือซิงจ้างอยู่ อีกเกือบร้อยตนต่างพุ่งกันเข้ามาฆ่าฉินหลัง คิดจะฆ่าเขาที่แกร่งที่สุดก่อน งั้นหรอ ฉินหลังแสยะยิ้มสายตาทอประกายหยามหยัน เท้าเขากระตุกเบาๆเสียงระเบิดดังขึ้นเขาพุ่งทะลุเขตห้วงเวลาอีกครั้ง หมัดเดียวทำมนุษย์หมาป่าเพศเมียระเบิดไปตนหนึ่ง การโจมตีที่สองฉินหลังพูดระหว่างออกหมัดไปอย่างสงบ มนุษย์หมาป่ารอบๆเห็นดังนั้นตาแดงก่ำหนักขึ้นดวงตาสีแดงเลือดอย่างกับหยดเลือดลงไป พวกมันหอนอย่างบ้าคลั่งกรงเล็บมากมายตวัดใส่ฉินหลังไม่ถ้วน กรงเล็บของมนุษย์หมาป่าพวกนี้คมมาก เพียงพอจะฉีกท่อนเหล็กแยกร่างความเร็วในการกระโดดหรือวิ่งก็เร็วมาก ประหนึ่งเป็นราชาโดยกำเนิดและมนุษย์หมาป่าพวกนี้ใช้ชีวิตด้วยกันมานาน รู้ใจกันเป็นอย่างดี ตอนนี้เท่ากับมีราชาร่างเนื้อนับสิบตนลงมือด้วยกัน ทั่วทั้งขั้นตอนโดนครอบไว้ด้วยเสียงทะลวงอันหนักหน่วงและรอยข่วนหนักๆเผชิญหน้าการโจมตีที่เพียงพอให้ร่างสลายแบบนี้ ฉินหลังกลับแค่ยิ้มน้อยๆสะบัดร่างพริบตาเดียวก็พุ่งทะลวงเขตห้วงเวลาอีก หายตัวไปที่ห่างออกไปอีกหลายสิบเมตร ใช้ไหล่กระแทกจนทำมนุษย์หมาป่าตัวเล็กสลายกลายเป็นเศษเนื้อไปเลย พอความเร็วเพิ่มขึ้นถึงระดับเหนือเสียง ฉินหลังไม่จำเป็นต้องแสดงฝีมืออีก ร่างเนื้อเขาเป็นอาวุธที่แกร่งที่สุดแล้ว ก็เหมือนตอนอาวุธสงครามพุ่งเข้าชนคุณด้วยความเร็วเหนือแสง ไม่ว่าคุณจะเป็นสัตว์เทพร่างเทพก็โดนขยี้เป็นเนื้อบดเหมือนกันแหละ การโจมตีครั้งที่3ฉินหลังชะงักเล็กน้อยพูดคำนี้ออกมาจากนั้นก็พุ่งทะลุเขตห้วงเวลาอีกครั้งท่ามกลางสายตาอาฆาตแค้นของเผ่าหมาป่าทั้งหลาย การโจมตีครั้งที่4เขาสะบัดมือหันออกไปทำมนุษย์หมาป่าตนหนึ่งโดนหั่นเอวเป็นสองท่อน การโจมตีครั้งที่5มนุษย์หมาป่าอีกตนโดนเขาชกระเบิดหัวใจเอาดื้อๆจุลภาคการโจมตีครั้งที่10พอฉินหลังสะบัดมือตบหัวของมนุษย์หมาป่าตัวที่10แหลกละเอียดและพูดคำนี้ออกมาเขาได้ฆ่ามนุษย์หมาป่าไป10ตนแล้วภายในเวลาแค่10วิเท่านั้นแต่ที่ไม่เหมือนกับปรมาจารย์การต่อสู้คือมนุษย์หมาป่าพวกนี้แค่อาศัยพลังร่างเนื้อเท่านั้นไม่เหมือนปรมาจารย์การต่อสู้ที่มีวิชาการต่อสู้มากมายในตัวแถมยังมีแววตาแหลมคมสามารถยับยั้งฉินหลังไม่ยอมให้เขาใช้พลังไปทะลวงเขตห้วงเวลาได้ มนุษย์หมาป่าพวกนี้กลับไม่ได้มีความรู้ในการต่อสู้แหลมคมขนาดนั้น พวกมันจะหอนอย่างบ้าคลั่งก่อนจากนั้นค่อยๆทำเสียงต่ำลงเรื่อยๆสุดท้ายที่ฉินหลังโจมตีครั้งที่10มนุษย์หมาป่าทั้งหมดพากันสิ้นหวัง บทที่767อานุภาพของร่างกายจื่อย่าเผชิญผู้เก่งกาจระดับนี้ที่ฆ่าคนได้แค่ชั่วดีดนิ้วต่อให้มนุษย์หมาป่าจะดุร้ายแค่ไหนก็ยังรู้จักกลัวเกรงเลย ขนาดมือของราชาหมาป่ามืดยังเริ่มสั่นเทาขึ้นมาเลยทุกครั้งที่ฉินหลังทะเลวงเขตห้วงเวลาก็เหมือนมีฝ่ามือหนึ่งตบเข้าที่ใบหน้าเขาฉาดใหญ่ ทำให้ราชาหมาป่ามืดเจ็บหน้ามากในใจยิ่งเจ็บหนักกว่าเผ่าหมาป่าพวกนี้เป็นลูกหลานเขาทั้งนั้นน่ะ แต่ชั่วอึดใจก็สามารถทะลวงเขตห้วงเวลาได้ถึง10ครั้งแบบนี้บวกกับสงครามกับเหล่าเซียนก่อนหน้านี้วันนี้ฉินหลั่งทะลุเขตห้วงเวลาไปเกือบ20ครั้งแล้วต่อให้ร่างกายจือย่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนฉินหลั่งก็ยังอดหยุดชะงักมาหอบหายใจน้อยใจน้อยไม่ได้ ฉันพูดไม่ผิดใช่ไหมมันรับไม่ได้หลายครั้งขนาดนั้นหรอกราชาหมาป่ามืดเห็นดังนั้นร้องอย่างดีใจออกมาว่าลูกหลานทั้งหลายโจมตีเข้าไปกัดคอหอยมันให้ขาดฉีกเลือดเนื้อมันใช้วิญญาณของมันมาสังเวยพี่น้องที่ตายไปของเราใครฆ่ามันได้ก็จะมีสิทธิ์กินดอกไม้สามสีเป็นราชาหมาป่ารุ่นต่อไป อาวออาวออาวอบรรดาเผ่าหมาป่ารอบๆพากันหอนดังสะท้านฟ้าสะเทือนดินออกมา มนุษย์ต่างดาวเพศเมียหลายตนที่รูปร่างสูงใหญ่ผิดปกติราว2 เมตร 5พร้อมใจกันพุ่งเข้ามาเลยสายตาดุร้ายจับจ้องไปที่ฉินหลั่ง ในสายตาพวกมันตอนนี้ฉินหลั่งคือบันไดในการขึ้นเป็นราชาหมาป่ามืด หาเรื่องตายฉินหลั่งแค่ยิ้มเย็นต่อให้ไม่อาศัยร่างกายจื่อย่าเขาก็ยังเป็นผู้บำเพ็ญเซียนที่อยู่ระดับกลางแดนเสวียนอยู่ดี เห็นฉินหลั่งสะบัดยันหลายสิบอันสะบัดบินไปและระเบิดกลางอากาศกลายเป็นดาบลมลูกบอลไฟสายฟ้าแลบไม้ขนาดใหญ่น้ำค้างแข็งดาบทองหลากหลายชนิดนับไม่ถ้วนพุ่งไปหาเผ่าหมาป่าราวกับพายุฝนห่าใหญ่ ยันพวกนี้ล้วนเป็นยันโจมตีหนึ่งครั้งที่ฉินหลั่งฝึกฝนสร้างจากของเหลือออกมาตอนว่างๆ ถึงจะบอกว่าสร้างมาตอนว่างๆแต่ยันที่ถูกกลั่นกรองขึ้นมาจากผู้บำเพ็ญเซียนอันยิ่งใหญ่อานุภาพมันจะขนาดไหนล่ะ มนุษย์หมาป่าพวกนั้นนี่โดนก็ตายเฉียดก็เจ็บต่อให้เป็นร่างเนื้อที่แกร่งแค่ไหนก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของวิชาได้หรอก แค่รอบนี้ฉินหลั่งก็ฆ่าเผ่าหมาป่าไปได้5ตนเหลืออีกหลายสิบตนที่ได้รับบาดเจ็บโดยทั่วกัน แต่ว่าความสามารถในการฟื้นฟูตนเองเผ่าหมาป่าดีมากขอแต่ไม่ตัดคอหรือแขนขาพวกมันจะสมานแผลกลับมาได้เร็วมาก อาวอตอนนี้มนุษย์หมาป่าขนาดใหญ่สี่ตนที่รีบเข้ามาลงมือพร้อมกันแล้วกรงเล็บของพวกมันแหลมคมเป็นพิเศษสามารถสร้างรอยแผลสีขาวขนาดใหญ่ออกมาได้กลางอากาศเลยประหนึ่งพลังหมัดของปรมาจารย์การต่อสู้ระดับสุดต่อให้ห่างไกลกันหลายเมตรฉินหลั่งก็รับรู้ถึงเสียงแหวกอากาศนั้นได้ มนุษย์หมาป่าขนาดใหญ่สี่ตนนี่ด้านพลังถือว่าเหนือกว่ามนุษย์หมาป่าธรรมดาแทบจะไม่ด้อยไปกว่าผู้กล้าในอันดับรายการมืดเลย สิ่งที่ตอบแทนพวกมันจากฉินหลั่งคือประกายดาบสีม่วงที่สวยงามมาก มีดวิเศษฟ้าผ่าม่วงประกายมีดสีม่วงนี้มีแววคดเคี้ยวพิศวงในมือฉินหลั่งฉินหลั่งในตอนนี้ประหนึ่งพ่อครัวใหญ่ที่กำลังเตรียมอาหารก็ไม่ปานมีดวิเศษฟ้าผ่าม่วงเวลาอยู่ในมือเขาไม่เหมือนมีดเล่มหนึ่งเลยแต่กลับเหมือนเข็มปักผ้าที่จะสามารถรังสรรค์การปักลายเส้นแบบผีเสื้อเริงร่าอะไรแบบนั้นในมือทุกคนซึ่งกำลังรังสรรค์ปักภาพทิวทัศน์ธรรมชาติ แกเรงอฉินหลั่งใช้เวลาชั่วดีนิ้วก็รับกรงเล็บสี่ข้างที่เข้ามาโจมตีเขาด้วยมีดเดียวในเวลาเดียวกัน บนกรงเล็บที่แหลมคมมากพวกนั้นโดนคมมีดตวัดผ่านจนเกิดเป็นรอยแผลถึงกระดูกได้เลยออกมาแต่ด้วยประสิทธิภาพการสมานแผลของหมาป่าทั้งสี่ตนเลยไม่สนใจแผลแค่นี้และโจมตีฉินหลั่งต่อ ในสายตาทุกคนแล้วประหนึ่งประกายสีม่วงบีนวลพัวพันรอยร่างดำสี่ตนด้วยความเร็วขั้นสุด ติงติงติงฉินหลั่งปะทะกับพวกมันเร็วขึ้นเรื่อยๆประกายมีดสีม่วงสุดท้ายกลายเป็นประกายแสงสีม่วงบางๆยาวราว1 เมตร แทบจะทุกการลงมีดก็สร้างรอยมีดหนักๆไว้ที่ตัวหมาป่าทับเสริมได้เลย แต่แค่เวลา10 กว่าวินาทีหมาป่ามืดสี่ตนนี้มีบาดแผลเต็มตัวแล้วเลือดสดไหลรินต่อให้พวกมันอยากสมานแผลก่อนแล้วค่อยสู้ต่อแต่เลือดที่ไหลออกมาทำให้พวกมันอ่อนแอลงเรื่อยๆพลังลมปราณที่แทรกเข้ามาตามรอยแผลก็กำลังทำลายร่างกายพวกมันทำให้ความเร็วในการกางเล็บโจมตีของพวกมันค่อยๆช้าลง ไฮย่าในที่สุดฉินหลั่งหาโอกาสได้ในตอนที่เสตอปพวกมันช้าลง เขาลงมีดฟันแยกตัวหมาป่ามืด3คนออกมา สุดท้ายลงมีดโจมตีประหนึ่งตัดผ่านอากาศ ตอนนี้ระหว่างฟ้าดินเหลือเพียงแค่ประกายมีดสีม่วงที่ทอแสงอยู่ ปึ้ง สุดท้ายหมาป่ามืดตนนั้นดวงตาทอประกายตกใจ จอนอดยกสองมือขึ้นมากันไว้ไม่ได้ แต่ความเร็วของมีดฉินหลั่งมีหรือจะช้า เขาวาดมีดหลบสองมือมันไปและตัดคอมันเอาดื้อๆเลย พรืดพลุกเลือดสดจำนวนมากไหลทะลักออกจากกลางหมาป่ามืดไร้หัวตนนั้น ประหนึ่งน้ำพุชีวิตก็ไม่ปานพุ่งขึ้นฟ้าอย่างแรง มนุษย์หมาป่าโดยรอบทนไม่ไหวมองตามอย่างเศร้าโศก มือของราชาหมาป่ามืดที่กำไม้เท้ายิ่งสั่นเทาอย่างรุนแรง แทบจะกำไว้ไม่อยู่แล้ว มนุษย์หมาป่าขนาดใหญ่ทุกตนล้วนเป็นกำลังสำคัญของเผ่าทั้งนั้น ตายไปหนึ่งตนทำให้เขาเจ็บปวดใจยิ่งกว่ามนุษย์หมาป่าธรรมดา10ตนตายซะอีก รุมไปเลยฆ่ามันฉีกเนื้อมันออก ราชาหมาป่ามืดร้องตะคอกอย่างบ้าคลั่ง มนุษย์หมาป่ารอบข้างก็พากันห้อมล้อมเข้ามาอย่างสู้จนตัวตายก็ไม่ปาน เหอะนึกว่าฉันไม่มีผู้ช่วยหรือไง เห็นดังนั้นฉินหลังแค่แค่ยิ้มเสียงเย็น ประกายมีดหายไปเขาดึงเหล็กเย็นสีดำหนึ่งแท่นออกมาจากกล่องชีวิต มีกระแสไฟไหลอยู่ในนั้น นี่เป็นการผสมผสานอัน perfect ของเทคโนโลยีสมัยใหม่กับวัตถุเทพโบราณที่ฉินหลังพัฒนาสร้างมาอย่างยากลำบาก เห็นแค่ประกายไฟสีฟ้านับไม่ถ้วนปะทุออกมา และค่อยๆไหลไปหาบรรดาหมาป่าอย่างรวดเร็ว แค่พริบตาเดียวเผ่าหมาป่ามืดก็ตายไปซีกหนึ่งเลย ราชาหมาป่ามืดรับไม่ไหวอีกต่อไป เขาหอนออกมาอย่างสะท้านฟ้าสะเทือนดิน ฉีกกระชากเสื้อผ้าทั้งหมดออกค่อยๆพองตัวประหนึ่งจะแปลงร่างเป็นยักษ์ก็ไม่ปาน เจ้าคนจีนแกหาญกล้ามาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ข้า แกตาย ทุกคนในหุบเหวนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นกับตาว่าลูกหลานมนุษย์หมาป่าพวกนี้แปลงร่างได้ยังไง ราชาหมาป่ามืดขยายร่างก่อนหัวเริ่มลากยาวขึ้นกลายเป็นหมาป่าจากนั้นขาแขนและหน้าอกที่ค่อนข้างผอมก็เริ่มเติมเต็มด้วยกล้ามเนื้อ ประหนึ่งลูกโป่งโดนสูบลมเต็มการแปลงร่างอย่างรวดเร็วจากผู้เฒ่าร่างเล็กสูงราว1 เมตร 6เป็นเหนือมนุษย์หมาป่าที่สูงถึง3 เมตรกว่า แตกต่างจากมนุษย์หมาป่าตนอื่นราชาหมาป่ามืดเนื้อตัวสีขาวหิมะประหนึ่งหมาป่าขั้วโลกเหนือแต่ดวงตาแดงก่ำสีเลือดนั่นไม่ได้เปลี่ยนแปลงแถมยังดูจะสมบูรณ์กว่ามนุษย์หมาป่าตัวอื่นซะอีก เจ้าคนจีนข้าให้โอกาสแกแล้วแต่แกกลับไม่ฟัง ราชาหมาป่ามืดอ้าปากพูดก่อนแสยะยิ้มดุร้ายออกมาพลังมหาศาลแผ่ซ่านออกมาจากกลางมันกวาดไปทั่วทั้งหุบเหวเสียงดังกึกก้องสะท้อนไปมาในสมองทุกคนไม่หยุด ความแข็งแกร่งของลมปราณมันเหนือกว่ามนุษย์หมาป่าทุกตนก่อนหน้านี้รวมถึงหมาป่าทัพเสริมสี่ตนนั้นด้วย พอราชาหมาป่ามืดกลับสู่ร่างเดิมทุกคนสีหน้าเปลี่ยนทันทีแค่รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลกดทับไปทั่วทั้งหุบเหวเหมือนกำลังจะเผชิญหน้ากับมังกรโกรธแต่โบราณตนหนึ่ง เทียบเท่าเซียนระดับบนถึงสี่ท่านเลยซิงจ้างพูดด้วยสีหน้าลำบากใจพวกเซียนกวางหลิงพากันสีหน้าเปลี่ยนสีโดยพร้อมเพรียง แรงกดดันที่กดทับทุกคนอยู่นี่นอกจากผู้กล้าระดับเทพในตำนานแล้วใครจะทำได้อีกต่อให้ฉินหลังก่อนนี้จะเก่งแค่ไหนทุกคนก็ไม่เคยรู้สึกถึงออร่าน่ากลัวขนาดนี้จากตัวเขาเลย ไม่คิดเลยว่าบนโลกที่มวลวาวขาดแคลนนี่จะมีผู้กล้าระดับเทพเหลืออยู่อีก บทที่768อิทธิปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติยูจืดตัวสั่นเทาเบิกตากว้างมองราชาหมาป่ามืดนั่นเป็นระดับแดนที่พวกเขาคาดหวังมาทั้งชีวิตน่ะน่าเสียดายที่ทั้งสามคนต่อไปนี้ไม่มีทางได้เข้าสู่ระดับนั้นอีกแล้ว มนุษย์หมาป่าทั้งหมดในจังหวะที่ราชาหมาป่ามืดแปลงร่างต่างพากันหยุดฝีเท้าทั้งหมดและเงยหัวหมาป่าขึ้นหอนเสียงยาว อาวออาวออาวอทั่วทั้งหุบเหวต่างขี้หูสั่นสะเทือนไปตามการหอนประสานเสียงพวกนี้แถมเสียงพวกนี้ยังส่งออกไปหลายสิบลี้ด้วยขอเพียงอยู่ใกล้เขตทะเลทรายนี่ต่างได้ยินเสียงหอนที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นดีใจเป็นแน่เหมือนกำลังต้อนรับการปรากฏตัวของราชาของพวกมัน อื้องอ พอราชาหมาป่ามืดปรากฏตัวมันก็เคลื่อนไหวร่างมหึมาของมันมาที่หน้าฉินหลั่งด้วยความเร็วสูง กรงเล็บหมาป่าลากรอยอากาศยาวสีขาวในอากาศขาทั้งสี่ข้างยาวราวครึ่งเมตรลมที่พัดพาความคมเพียงพอตัดทองหักเหล็กได้กลับรวมตัวกันกลางอากาศครอบฉินหลั่งไว้ พอถึงราชาหมาป่ามืดแล้วการเคลื่อนไหวของมันแต่ละฝีก้าวก็ถือว่ากระทบฟ้าดินในบริเวณน้อยๆแล้ว แกน่ะหรอฉินหลั่งหัวเราะฮ่าฮ่าชกหมัดออกไปเกิดเสียงสนั่นฟ้าดินทันทีประกายหมัดสีม่วงเตะตาทำให้เกิดเสียงลมหมุนอย่างรุนแรงกลางอากาศคลื่นพลังมหาศาลมุนวในรัศมี10 ฟุตต่อให้มีปรมาจารย์หลุดมาในวงล้อมนี้ก็มีแต่โดนสะเทือนจนตาย ร่างกายจื่อย่าปะทะร่างเทพมืดฉินหลั่งเลือดลมพลุ่งพล่านชุดดำพลิ้วไหวในอากาศดวงตาคมทอประกายเทพสีม่วงสบตาเข้ากับดวงตาแดงก่ำสีเลือดของราชาหมามืดป่าก่อเกิดเสียงสนั่นท่ามกลางอากาศออกมา บอรึมอภายใต้สายตาจับจ้องของทุกคนหมัดประกายแสงสีม่วงปะทะกับกรงเล็บแหลมคมของราชาหมาป่ามืดสงครามใหญ่ระดับเทพที่ไม่เคยมีมานานหลายสิบปีอันสะท้านสะเทือนดินครั้งนี้เปิดม่านออกแล้ว บอรึมอบอรึมอพอหมัดสีม่วงปะทะกับกรงเล็บหมาป่าหิมะเกิดการสั่นไหวไปทั่วทั้งหุบเหวเลยขนาดยอดเขาที่สูงหลายร้อยเมตรยังสะเทือนเล็กน้อยเลย ด้วยมีพวกเขาสองคนเป็นศูนย์กลางพื้นดินเกิดการไหวสะเทือนอย่างรุนแรงขึ้นมาประหนึ่งเจอแผ่นดินไหวก็ไม่ปานพลังมหาศาลแผ่ซ่านออกมาจากตัวพวกเขาสองคนพริบตาเดียวแผ่ไพศาลไปด้านนอกอีกหลายร้อยเมตรเลยแม้แต่ผู้คนที่ยืนนอกกรอบการต่อสู้ยังยืนไม่อยู่เพราะได้รับผลกระทบจากพลังมหาศาลนี่ประหนึ่งยืนอยู่ในคลื่นมหาสมุทรก็ไม่ปาน น่ากลัวจริงๆพวกซิงจ้างอ้าปากมองตาค้างนี่คนที่ไหนกันเซียนของโลกสร้างถิงก็ไม่มีทางถึงระดับนี้ได้ปึ้งพลังมหาศาลพัดไปรอบทิศกวาดผ่านจุดที่ดอกไม้สามสีและสละชีวิตอยู่ด้วยครอบเกราะป้องกันที่ฉินหลังกลางอาณาเขตไว้ก่อนหน้านี้ทำงานฉับพลันเกราะสีรุ้งครอบคลุมสละชีวิตและดอกไม้สามสีเอาไว้ พลักทั้งคู่ปะทะกันแล้วแยกออกต่างฝ่ายแยกออกแล้วถอยไปพริบตาเดียววาดรอยลึกไว้บนพื้นหลายสิบเมตรราชาหมาป่ามืดปักกรงเล็บลงที่พื้นถึงสามารถหยุดการถอยไม่หยุดของตนได้ส่วนใต้ฝ่าเท้าฉินหลังสร้างเส้นแนวสวยไว้ที่พื้นและแผ่ซ่านพลังออกไป การโจมตีนี้เสมอกันซะงั้นฉินหลังหรี่ตาลงปลายตามองราชาหมาป่ามืดตั้งแต่ฉินหลังบำเพ็ญจนเป็นร่างกายจื่อย่ามานี่เป็นครั้งแรกที่เขาเจอคนแกร่งที่ใช้ร่างเนื้อชนกับเขาได้ร่างเนื้อของราชาหมาป่ามืดแกร่งกว่าซิงจ้างมากนักเขามีร่างเทพที่ตื่นตัวอย่างสมบูรณ์แล้วและจุดสำคัญอยู่ที่ด้านความแข็งถึงมันจะไม่เท่าฉินหลังแต่ความสามารถในการฟื้นฟูของราชาหมาป่ามืดแกร่งมากจริงๆแทบจะใกล้เคียงกับร่างอมตะแล้ว เอาอีกฉินหลังหัวเราะร่วนก้าวเท้าออกไปเข้าสู่ที่ว่างเปล่า เขาเอาอากาศไร้รูปร่างเป็นบันไดวิ่งพุ่งไปหาราชาหมาป่ามืดเลือดลมในร่างเขาวิ่งพล่านตัวเขาราวกับกระจกที่สร้างจากหยกบริสุทธิ์ดูละเอียดใสจนเห็นเลือดลมที่ไหลเวียนในร่างราวกับแม่น้ำส่งเสียงออกมากระดูกท่อนหนึ่งยังใสราวพลอยใสชั้นดี ครั้งนี้ในที่สุดฉินหลังก็ใช้ร่างกายจื่อย่าเต็มขั้นสักที ราชาหมาป่าเห็นดอกไม้สามสีได้รับการคุ้มครองไม่เป็นอันตรายใดๆก็สยะยิ้มดวงตาแดงก่ำฉายแววบ้าคลั่งมันขยับร่างพลังไร้รูปร่างรอบด้านแปรเปลี่ยนเป็นพายุหิมะจับมันยกขึ้นมันโดนห่อไว้ในพายุหิมะบังคับด้วยความเร็วพุ่งเข้าหาฉินหลัง ปึ้งปึ้งปึ้งพริบตาเดียวทั้งคู่ปะทะกันกลางอากาศครั้งนี้ไม่เหมือนการประมือกับซิงจ้างก่อนหน้านี้ถึงร่างเทพของซิงจ้างจะใกล้สำเร็จแล้วแต่ก็ยังห่างชั้นกับฉินหลังนักพอประมือก็โดนฉินหลังกดลงทันทีแต่ราชาหมาป่ามืดไม่เหมือนกันมันเป็นแดนเทพจริงๆมันอยู่มา100กว่าปีไม่ว่าจะเป็นการบำเพ็ญสายตาประสบการณ์วิชาล้วนฝึกฝนจนถึงขีดสุดแล้ว ทั้งสองปะทะกันอย่างแรงในสายตาคนอื่นเหมือนเห็นพายุสองลูกซึ่งแบ่งเป็นสีม่วงและพายุหิมะปะทะกัน ทุกครั้งที่ปะทะกันจะมีเสียงดังออกมาทั่วทั้งหุบเหวมีแต่เสียงดังสนั่น คนมากมายขี้หูสั่นสะเทือนจนปวดหูไปหมดแล้ว หรือแม้แต่หลายสิบลี้ออกไปยังมีเสียงปึ้งปึ้งประหนึ่งตุ้มเหล็กขนาดใหญ่ชนกับแท่นเหล็กก็ไม่ปาน แกเรงอ ราชาหมาป่ามืดกวาดกรงเล็บไปที่ไหล่ฉินหลั่ง เขาฉีกกระชากชุดคลุมสีดำกรงเล็บเทพที่คมปราบทิ้งรอยเล็บหนักๆสี่รอยไว้บนตัวฉินหลั่ง แถมยังลึกจนดึงเนื้อหนังจนเกิดรอยเลือดสี่รอยลึกจนเห็นกระดูกด้วย ส่วนฉินหลั่งตอบแทนราชาหมาป่ามืดไปหนึ่งหมัด เขาชกตรงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายของราชาหมาป่ามืดเลย และระเบิดเลือดออกมากองใหญ่จากหน้าอกมัน สามารถเห็นกระดูกและหัวใจเต้นตุบๆท่ามกลางกองเลือดได้เลย หลังจากทั้งคู่ปะทะกันก็พากันถอยออกมาอย่างรวดเร็ว ฉินหลั่งกวาดตามองแผลบนไหล่ตนสายตาเย็นลงเล็กน้อยตั้งแต่เขาบำเพ็ญจนได้ร่างกายจื่อย่ามา นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับบาดเจ็บต่อให้ไปยับยั้งปืนยังไม่มีทิ้งรอยไว้เลย ซึ่งดันมาโดนราชาหมาป่ามืดข่วนเป็นรอยเล็บได้ เห็นถึงความน่ากลัวของราชาหมาป่ามืดเลย ส่วนร่างเนื้อของราชาหมาป่ามืดอ่อนแอกว่าฉินหลังมากนัก บาดแผลก็หนักกว่าเขามาก แต่ความสามารถในการสมานแผลช่างน่ากลัว แค่ชั่วเวลาดีดนิ้วไม่กี่ทีแผลที่หน้าอกก็เริ่มสมานะกันและกลับสู่สภาพเดิมอย่างรวดเร็ว ข้าไม่ตายหรอกเจ้าคนจีนแกฆ่าข้าไม่ได้หรอก เสียงราชาหมาป่ามืดก้องไปทั่วพื้นที่ว่าง และก่อให้เกิดคลื่นเสียงกระจายไปทั่วในอากาศดวงตาหมาป่าสีแดงก่ำสยะยิ้มหยัน ต่อให้บำเพ็ญจนได้เป็นคนดั่งเทพ จิตวิญญาณเปลี่ยนร่างเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีวันตายสามารถเกิดใหม่จากหยดเลือดยังไม่กล้าพูดว่าตัวเองเป็นร่างไม่มีวันตายเลย แล้วกับแค่เผ่าหมาป่ามืดเลือดผสมอย่างแก กล้าเรียกตัวเองว่าไม่ตาย อยากจะหัวเราะให้ฟันร่วงจริงๆ ฉินหลั่งหัวเราะร่วน เขาสะบัดมือหนึ่งทีกลางทุ่งหญ้าในหุบเหวก็มีประกายแสงสีเขียวเล็กน้อยออกมา ทุกจุดสีเขียวมากมายนั้นมารวมกันอยู่บนตัวฉินหลั่ง ท่ามกลางสายตาประชาชีรอยแผลสี่รอยบนตัวฉินหลั่งได้หายไปอย่างรวดเร็ว และกลับเป็นอย่างเดิมราวกับไม่เคยได้รับบาดเจ็บมาก่อน ร่างกายจื่อย่าเป็นหนึ่งในร่างเทพระดับสูงสุดของจักรวาล สามารถเรียกพลังของทุกสิ่งได้ทุกเมื่อ นี่เป็นเพราะตอนอยู่ในพายุทรายพืชพันธุ์แห้งเหี่ยวหรอกนะ ถ้าเป็นตอนอยู่ในป่าดงพงไพรต่อให้ใช้ลูกกระสุนยิงก็ฆ่าฉินหลังไม่ตายเพราะการโจมตีแต่ละครั้งจะถูกฉินหลังเบนไปใส่หมู่ไม้ด้านข้างแทรอยกเว้นว่าจะเป็นนิวเคลียร์ที่ระเบิดชีวิตทั้งหมดในระยะหลายหมื่นกิโลเมตรในพริบตานั่น ไม่งั้นฉินหลังแทบจะไม่ตายเลย บทที่ 769 เตโชอัคคี แต่ต่อให้อยู่ในทะเลทรายฉินหลังก็ไม่กลัวสายตาส่อแววสู้ไม่ยั่น พอเห็นภาพนี้เข้าราชาหมาป่ามีดหรี่ตาลงยืดหน้าอกอย่างแรงสูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกจากนั้นอ้าปากกว้างพ่นเกล็ดน้ำแข็งสีขาวออกมาเป็นสาย ซึ่งมีระยะยาวหลายร้อยเมตรประหนึ่งสายรุ้งสีขาวก็ไม่ปาน สายรุ้งขาวพาดผ่านในอากาศแม้แต่อากาศยังแข็งตามมันไปด้วย ความเย็นเสียดกระดูกนั่นหนาวหลายเท่าซะยิ่งกว่าลมหนาวไซบีเรียซะอีก อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากพรสวรรค์ ฉินหลั่งเพ่งตามองบำเพ็ญจนถึงแดนเทพต่อให้หลายชีวิตเหล่านี้บนโลกไม่เข้าใจวิชาบำเพ็ญเซียนที่แท้จริง แต่พวกมันยังคงบรรลุอิทธิฤทธิ์บางอย่างได้หน่อย เหมือนมีมาตั้งแต่เกิดผู้บำเพ็ญเซียนเรียกอิทธิฤทธิ์แบบมีมาโดยธรรมชาติว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากพรสวรรค์ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากพรสวรรค์แบบนี้ถึงจะไม่มีอภินิหารอะไรมากมายเท่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ผู้บำเพ็ญเซียนบำเพ็ญมาแต่มีอำนาจไม่น้อยเลย เผชิญหน้าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากพรสวรรค์ครั้งนี้แม้แต่ฉินหลังยังไม่กล้าดูแคลนเลย เขาสามารถรับรู้ได้เลยว่าลมหนาวระลอกนี้มีพลังสามารถเอาชีวิตเขาได้เลย ถึงจะมีแค่นิดหน่อยแต่ฉินหลังก็ไม่กล้าเสี่ยงหรอก เขายื่นสองมือออกมาทำมันด้วยความเร็วตีเป็นประกายสีทองเส้นหนึ่งออกมา ประกายแสงแปรเปลี่ยนเป็นยันมากมายในอากาศด้วยความเร็ว ยันมากมายรวมตัวกันกลายเป็นกำแพงสีทอง ขวางไว้กลางอากาศ คาถาแปรน้ำแข็ง หัวหน้าเผ่าใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากพรสวรรค์แล้ว มนุษย์หมาป่ามากมายเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน มองไปด้วยจิตใจที่รอคอย ขอเพียงฝึกฝนไปได้ถึงขั้นราชาหมาป่าก็จะได้รับการสืบทอดจิตวิญญาณหมาป่าบรรลุวิชาเทพพลังวิชาเทพนี้น่ากลัวมาก พวกมันเคยเห็นกับตาตัวเองราชาหมาป่ามืดพ่นลมหายใจยาวออกมาทำรถลากคันหนึ่งที่อยู่ในเขตแช่แข็งกลายเป็นประติมากรรมน้ำแข็ง ส่วนคนอื่นหัวใจเย็นเยือกต่อให้ห่างกันหลายร้อยเมตรต่างสามารถรับรู้ถึงความหนาวเยือกของลมหนาวนั่นได้เลย วิทยายุทธเข้าสู่เทพแล้วก็จะไม่ได้เป็นวิทยายุทธอีกแต่เป็นวิชาที่แทบจะเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ พอเห็นฉากนี้หลิวหอย่งเฉียงอดคิดถึงบันทึกเกี่ยวกับจอมยุทธแดนเทพในบันทึกโบราณของสำนัก อย่างพวกใช้ลมเป็นมีดหายใจเป็นสายฟ้าเดินบนไฟไม่ลงน้ำไม่จมเป็นต้นการกระทำต่างๆของเซียนในตำนานเดิมเขาไม่เคยเชื่อเลยแต่ตอนนี้ได้เห็นฉินหลั่งกับราชาหมาป่ามืดต้องเชื่อแล้วละที่แท้วิทยายุทธสามารถแกร่งได้ถึงขนาดนี้ ดูท่าตัวเองยังห่างไกลจากระดับที่วาดหวังไว้มากนักตอนนี้น้ำค้างแข็งหนาวเหน็บปะทะเข้ากับกำแพงแสงสีทองแล้วฉากที่ทำให้ทุกคนมองกันอ้าปากค้างคือกำแพงแสงที่สร้างจากยันนับไม่ถ้วนแข็งค้างกลางอากาศเลยขนาดยันสีทองที่โบยบินไม่หยุดยังแข็งค้างกลางอากาศด้วยประหนึ่งกำแพงน้ำแข็งแท่งหนึ่ง เป็นไปได้ยังไงวิชาโดนแข็งค้างได้ด้วยยูจืดมองตาค้างฉากนี้ได้ทำลายความเชื่อเดิมๆของเขาหมดสิ้น เพเลงอกำแพงน้ำแข็งมีรอยร้าวเกิดขึ้นจากนั้นรอยร้าวก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนกำแพงยันสีทองทั้งด้านแตกเพเลงอยันสีทองมากมายที่โดนแช่แข็งร่วงลงมากระทบกับพื้นเกิดเสียงแตกดังสนั่น วิชาเมื่อกี้แกคิดจะใช้อีกกี่ครั้งล่ะราชาหมาป่ามืดสยะยิ้มหยันใส่ฉินหลังแต่ฉันเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากพรสวรรค์มีให้ใช้ไม่มีวันหมดเลยนะ นี่เป็นพรสวรรค์ที่เทพหมาป่ามอบให้พวกเราเป็นสิ่งที่มนุษย์อย่างแกไม่มีทางได้หรอก ระหว่างพูดราชาหมาป่ามืดอ้าปากกว้างอีกครั้งลมหนาวค่อยๆรวมตัวกันในร่างเขาจากนั้นเขาก็พ่นเกล็ดน้ำแข็งสีขาวที่หนากว่าเมื่อกี้คล้ายเสาหินค้นหนึ่งออกมา เกล็ดน้ำแข็งสีขาวเปรียบประหนึ่งแสงสีขาวพาดผ่านท้องฟ้าพุ่งโจมตีฉินหลังอย่างรวดเร็ว พอน้ำค้างแข็งสีขาวปรากฏบนท้องฟ้าขนาดลมยังแข็งค้างเลยต่อให้เป็นผู้กล้าที่ไม่กลัวลมหนาวยังอดสะท้านเยือกไม่ได้ ทุกคนต่างพากันมองไปที่ฉินหลังดูว่าเขาจะรับมือยังไงฉินหนานจงไม่ใช่แดนเทพจริงๆยังห่างชั้นกับราชาหมาป่ามืดนี่ราวฟ้ากับเหวละซิงจ้างแอบทอดถอนใจ ผ่านเรื่องราวมามากมายเขาค้นพบว่าถึงฉินหลังจะแกร่งกว่าเขาทุกด้านไม่ว่าจะร่างเนื้อวิทยายุทธวิชาหรือสติแต่ดูเหมือนจะยังไม่มีวี่แววของรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวอยู่ในร่างแบบพวกแดนเทพ ปกติต่อสู้กันดูไม่ออกแต่พอเจอผู้กล้าระดับสูงเยี่ยงฉินหลังและราชาหมาป่ามืดนี่มาสู้เอาเป็นเอาตายกันก็เห็นชัดถึงระดับความต่างเลยทีเดียว ตอนนี้เผชิญหน้าความหนาวเย็นของน้ำค้างแข็งที่ถาโถมเข้ามาราวกับจะแช่แข็งทุกสิ่งรวมถึงราชาหมาป่ามืดที่แสยะยิ้มฉินหลังกลับเผยรอยยิ้มออกมา แกคิดว่ามีแต่แกที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือไง พูดจบก็มีลูกไฟสีทองสองก้อนโผล่ขึ้นรอบๆกายฉินหลังลูกไฟเริ่มแรกเล็กเท่าเข็มต่อมาก็ขยายใหญ่มากขึ้นสุดท้ายกลายเป็นไฟเซียนไฟสีทองที่พร้อมเผาไหม้ทุกสิ่งเตโชอัคคีในที่สุดฉินหลังก็เปิดไพ่ตายใบนี้มารับมืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากพรสวรรค์ของราชาหมาป่ามืดแล้ว พืชไฟสีทองขยายเต็มพื้นที่หุบเหวของฉินหลังกลายเป็นสายรุ้งสองสายพุ่งขึ้นฟ้าไม่นานทั่วทั้งท้องฟ้าก็โดนไฟเผาไหม้จนเป็นสีแดงส่งเสียงซ่าซ่าดังออกมาเสมือนท้องฟ้ายังรับไม่ไหวเลยไฟเซียนใหญ่มหึมานี่รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนพุ่งเข้าหาน้ำแข็งสีขาวทันที นี่มันคืออะไรกัน พวกซิงต้านมองกันอ้าปากตาค้าง เดิมพวกเขาคิดว่าฉินหลั่งเจอกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากพรสวรรค์ของราชาหมาป่ามืดคงโดนโจมตีซะสภาพไม่เหลือดีหรืออาจจะแพ้ไปเลยถึงจะถูก แต่นี่ฉินหลั่งกลับปล่อยลูกไฟออกมา หรือว่าเมื่อกี้เป็นความสามารถที่แท้จริงของฉินหนานจง การต่อสู้กับพวกเราก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดเลย ความคิดน่าสยองอันหนึ่งผุดขึ้นในใจซิงจ้าง แต่ซิงจ้างกลับรู้สึกไกลๆว่านี่ต่างหากคือความจริงการต่อสู้มากมายก่อนหน้านี้ฉินหลั่งไม่ได้เผยไพ่ตายออกมาเพราะพวกเขายังไม่คู่ควร ลูกไฟสีทองจับตาขนาดท้องฟ้ายังโดนเผาไม่ต่อให้ห่างไกลนับร้อยเมตรทุกคนยังรู้สึกถึงความร้อนรุ่มจากลูกไฟเลย ถ้าฉินหลั่งใช้เตโชอัคคีตั้งแต่แรกดูถ้าเหล่าผู้กล้าทั่วทั้งหุบเหวรวมถึงเผ่าหมาป่านับร้อยตนคงไม่พอเขาเผาแน่ ซีดซีดซีตอนนี้ลูกไฟสีทองปะทะกับสายรุ้งสีขาวในที่สุด ลูกไฟสีทองที่สามารถเผาผลาญเหล็กกล้ารวมถึงจิตวิญญาณ เวลาปะทะกับความหนาวเย็นที่สามารถแช่แข็งทุกสิ่ง ทั่วทั้งท้องฟ้าระเบิดหมอกขาวออกมา สิ่งของสองสิ่งที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่กลับมีอานุภาพพลังมหาศาลในแบบของตน ปะทะกันอย่างแรงแต่ก็ต่างสูญเสียกำลังด้วยเช่นกัน ผ่านไประยะหนึ่งหมอกขาวเริ่มขยายครอบคลุมทั่วทั้งท้องฟ้า ทั่วทั้งหุบเหวเหมือนอยู่ในนรกก็ไม่ปาน พรืดพรืดพรืดเพิ่งปะทะกันไม่ท่าไหร่สายรุ้งสีขาวเริ่มไม่ไหวแล้วค่อยๆถอยหลังไม่ว่าราชาหมาป่ามืดจะเสริมพลังแค่ไหน พยายามใช้จิตเทพบังคับยังไงก็ยังคงต้านทานไม่ไหวอยู่ดี เตโชอัคคีถือเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ระดับกลางที่พอหาได้ไม่ยากนักในหมู่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทั้งหมด โดยเฉพาะฉินหลังที่ฝึกฝนจนสำเร็จตั้งแต่แรกแล้ว นี่แทบจะเป็นหนึ่งในฝีมือที่เก่งที่สุดของเขาเลย มีหรือที่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากพรสวรรค์ที่ราชาหมาป่ามืดได้รับมาแต่เกิดจะเทียบได้กันละบทที่770ร่างไม่ตาย ถ้าแกเป็นเผ่าหมาป่ามืดสายเลือดแท้ และยังปลูกรับสืบทอดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พวกนั้นของเผ่าหมาป่ามืดได้ ฉันไม่แน่จะเป็นคู่ต่อสู้ของแก แต่น่าเสียดายที่แกเป็นหมาป่าเลือดผสมก็เท่านั้นเอง ฉินหลังอธิบายไปพลางประกายไฟสีทองในแววตาก็ลุกโชนไปด้วย ลูกไฟสีทองขยายใหญ่ขึ้นอย่างมาก กลายเป็นมังกรยาวสีแดงสองสายรวมรันกันกลางอากาศพุ่งเข้าหาราชาหมาป่ามืดห่างกันแค่10 กว่าเมตร ขนสีของบนตัวราชาหมาป่ามืดก็เหมือนโดนจุดไฟติดแล้ว เห็นได้ชัดว่าลูกไฟสีทองน่ากลัวแค่ไหน อาวอ ตอนนี้ราชาหมาป่ามืดไม่มีเวลามายิ้มหยันฉินหลังแล้ว มันพยายามรวบรวมพลังน้ำแข็งอย่างเอาเป็นเอาตายพ่นลมหนาวเยือกนั่นไปต้านทานลูกไฟสีทองของฉินหลัง เตโชอัคคีไม่มีสิ่งใดหนีรอดเผาไม่ทุกสิ่ง แต่ยังไงซะราชาหมาป่ามืดก็ยังเป็นผู้กล้าแดนเทพขาเก่า มันฝึกบำเพ็ญลมหนาวเยือกนี่มานับร้อยร้อยปี เพียงพอจะแช่แข็งจิตวิญญาณต่อให้ต้านทานการโจมตีของเตโชอัคคีไม่ได้ ก็ยังคงพอให้ปกป้องชีวิตตัวเองอยู่ ในสายตาทุกคนแล้ว เหมือนกับเห็นลูกไฟสีทองขนาดใหญ่กำลังเผาไม่ลูกบอลน้ำแข็งสีใสก็ไม่ปาน ลูกบอลน้ำแข็งถึงจะเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆท่ามกลางการเผาไม่ของลูกไฟ แต่ยังยืนหยัดอยู่ได้ สำหรับทุกอย่างนี้ฉินหลังดูไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ เพราะเตโชอัคคีเป็นแค่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ธรรมดา แต่แกคิดว่าแค่ลมหนาวเย็นแค่นี้ฉันจะทำอะไรแกไม่ได้แล้วหรอ ฉินหลังยิ้มบางสองมือผนึกกันอย่างแรงกระโดดอย่างแรงตะคอกเบาๆว่า ท่าที่หนึ่งเตโชอัคคีไฟโชนพลักบนมือฉินหลังปรากฏดอกไม้สีแดงไฟโชนสวยงามใสกระจ่างดุจกระจกหนึ่งดอก พอไฟโชนออกมาก็พุ่งไปหาลูกบอลน้ำแข็งใหญ่มหึมานั่นทันที ลูกบอลน้ำแข็งขนาดใหญ่ถึง 3.03 เมตร สามารถต้านทานการเผาไหม้ของลูกไฟสีทอง แต่อยู่ต่อหน้าไฟโชนนี่ดูจะไม่ไหวแฮพริบตาเดียวโดนแทรกผ่านเข้าไปในร่างหมาป่ามืดที่อยู่ใจกลางลูกบอลน้ำแข็งเอาดื้อๆ ราชาหมาป่ามืดส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา ลูกบอลน้ำแข็งหมุนตัวอย่างบ้าคลั่ง เกือบแยกร่างแล้วมองผ่านกำแพงน้ำแข็งใสทุกคนต่างเห็นได้ถึงสภาพขดตัวกลมด้านในของราชาหมาป่ามืด แถมยังตัวสั่นเทาไม่หยุด ก่อนหน้านี้ฉินหลังหมัดเดียวแทบทำหัวใจมันระเบิด มันยังไม่เปลี่ยนสีหน้าสักนิดตอนนี้กลับทำเหมือนได้รับการทรมานอย่างหนักก็ไม่ปาน ดอกไม้แดงไฟโชนเป็นการเปลี่ยนแปลงชนิดหนึ่งของเตโชอัคคี ใช้โจมตีจิตวิญญาณโดยเฉพาะสามารถเผาไหม้วิญญาณได้ทำให้คนวิญญาณแตกสลาย อาอาอาราชาหมาป่ามืดยิ่งร้องเสียงต่ำลงเรื่อยๆสุดท้ายนอนหอบหายใจรัวแรงนอนแบบในลูกบอลน้ำแข็งแทบจะกลายเป็นคราบโคลนอยู่แล้ว สองตาแดงก่ำสีเลือดของมันจ้องมองฉินหลังอย่างโกรธแค้นมาก ตอนนี้เองราชาหมาป่ามืดได้รับความเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความรู้สึกที่จิตวิญญาณจะโดนเผาแหลกสลายนั่นมันยิ่งกว่าตายซะอีก เจ้าคนจีนแกกล้าทำร้ายจิตวิญญาณข้าข้าจะฉีกแกเป็นชิ้นๆแล้วกินลงท้องให้หมดเลย ราชาหมาป่ามืดตะคอกดังจิตแรงกล้าแผ่ซ่านออกมา ไม่เป็นอะไรเลยดูท่าจิตมันจะแรงกล้ามาก ฉินหลังขมวดคิ้วเล็กน้อย ถึงไฟชนจะเผาไหม้จิตวิญญาณได้แต่ด้วยการฝึกฝนหลายร้อยปีของราชาหมาป่ามืด มีหรือจิตวิญญาณจะไม่ใหญ่ฉินหลังแค่เผามันไปส่วนน้อยเท่านั้น ไม่ได้ทำร้ายราชาหมาป่ามืดอะไรมากมายนัก ดอกเดียวไม่พองั้นก็เอาอีก ฉินหลังแค่นเสียงหือบนฝ่ามือทั้งสองปรากฏดอกไม้สีแดงสดใสออกมาพร้อมกัน พอดอกไม้แดงปรากฏกลางอากาศราชาหมาป่ามืดก็หดตัวสั่นเทาด้วยความกลัวขึ้นมา ปึ้ง มันกลับแหวกตัวออกจากลูกบอลน้ำแข็งพุ่งเข้าหาลูกไฟสีทองเอง สีดอสีดอพริบตาเดียวราชาหมาป่ามืดก็โดนไฟชีสีทองเผาไหม้ขนแทบจะมอดไหม้เป็นเถ้าถ่านขนาดผิวหมาป่าบนตัวยังไม่เกรียมเห็นถึงเนื้อและกระดูกด้านในเลย แต่ราชาหมาป่ามืดกลับยังคงอาศัยความสามารถในการสมานแผลอันน่ากลัวนั่นมาอดทนต่อการเผาไหม้ของไฟโชนเท้าเหยียบอากาศพุ่งเข้าหาฉินหลังด้วยความเร็วสูง ข้าจะฉีกแกเป็นชิ้นๆตามหลังเสียงร้องตะโกนดังราชาหมาป่ามืดใช้พลังในมือพลางตบมือพุ่งโจมตีเขตแดนห้วงเวลาดึงหางไฟเส้นยาวสีทองออกมากลางอากาศพุ่งโจมตีฉินหลัง ต่อให้ราชาหมาป่ามืดจะสามารถทะลวงเขตแดนห้วงเวลาในชั่วพริบตาได้และแอร์วกกลับด้วยความเร็วสูงอีกแต่ร่างสูงใหญ่ถึง3 เมตรของมันบวกกับความเร็วไปกลับแบบนี้ก็เหมือนรถถังขนาดใหญ่เหาะไปมาอยู่ดี มาก็ดีฉินหลังตะคอกดังกระทืบเท้ากลางอากาศพุ่งร่างดุจประกายแอร์วงทะลวงเขตแดนห้วงเวลาเหมือนกัน ทั้งคู่ชนกันในอากาศเอาแบบนี้เลยไม่มีวิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใดๆอาศัยร่างเนื้อชนกันดื้อๆกลางอากาศแบบนี้ บอหรือมอเสียงระเบิดสนั่นดังกึกก้องไปทั่วทั้งหุบเหวลมพายุหมุนขนาดใหญ่โดยมีทั้งคู่เป็นศูนย์กลางกวาดไปทั่วทุกสารทิศลมมหึมาแทบจะพัดผ่านถึงขอบเขตหลายพันเมตรด้านนอกทุกชีวิตในหุบเหวต้องโดนลมนี้พัดจนหัวหมุนตาลายขนาดเกราะครอบป้องกันก็ยังขยับเป็นระลอกระลอก การโจมตีครั้งนี้ราชาหมาป่ามืดโดนกระแทกจนลอยกระเด็นออกไปชนเข้ากับกำแพงดังปั้งหน้าเละไม่มีดีกระดูกแหลกละเอียด ทั้งตัวมีหน้าอกเป็นศูนย์กลางโดนกระแทกจนหัวใจแทบระเบิดแล้ว ตรงกันข้ามฉินหลังกลับแค่เหินถอยไปหลายสิบก้าวเขาสะบัดหัวเล็กน้อยไม่มีอาการอะไรอย่างอื่น เอาอีกฉินหลังร้องเสียงดังกระทืบเท้ากลางอากาศพุ่งทะลวงเขตห้วงเวลาอีกครั้งประหนึ่งระเบิดลูกใหญ่พุ่งชนราชาหมาป่ามืดมันกัดฟันปลุกสายเลือดพุ่งชนฉินหลัง ปึ้งครั้งนี้ยิ่งแย่มันโดนฉินหลังชนกระแทกตกจากยอดเขาลงหุบเหวเอาดื้อๆทั้งสองกลิ้งหลุนๆเป็นก้อนกลมฉินหลังผลักมันระหว่างทางชนมนุษย์หมาป่าตายไป 3-4 ตนขนาดราชาหมาป่ามืดยังเกือบตายเลยสุดท้ายตอนเผยร่างจริงออกมาราชาหมาป่ามืดแทบจะกลายเป็นก้อนโคลนอยู่แล้ว แต่แค่ชั่วเวลาหายใจไม่กี่ครั้งราชาหมาป่ามืดก็ค่อยๆฟื้นฟูกลับมา ข้าบอกแล้วเจ้าคนจีนแกฆ่าข้าไม่ตายหรอก ราชาหมาป่ามืดตาบอดข้างหนึ่งแล้ว แต่ยังคงแสยะยิ้ม ปึ้งปึ้งปึ้ง สีหน้าฉินหลั่งราบเรียบไร้อารมณ์พริบตาเดียวทะลวงเขตห้วงเวลาออกหมัดเก้าหมัดรัวๆแม้ตะลอหมัดชกด้วยความเร็วแสงไปที่ตัวราชาหมาป่ามืดแทบจะทำมันเป็นเนื้อบดอยู่แล้ว ขนาดกระดูกกับหัวใจก็โดนชกระเบิดแล้ว แต่ราชาหมาป่ามืดน่ากลัวจริงๆต่อให้อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ยังสามารถฟื้นฟูกลับมาได้อีก มันกระอักเลือดไปพลางหัวเราะร่วนไปพลาง เจ้าคนจีนข้าเป็นร่างไม่ตาย ฉินหลังเห็นดังนั้นเลยหยุดมือพลางขมวดคิ้วสมกับเป็นลูกหลานเผ่าหมาป่ามืด ความสามารถในการฟื้นฟูน่ารังเกียจนี่สืบทอดมาในสายเลือดหอมาตีไม่ตายจริงๆ แต่ว่าแกคิดว่าอาศัยพลังฟื้นฟูแค่นี้ ฉันจะทำอะไรแกไม่ได้งั้นสิ พูดถึงตรงนี้ฉินหลังถอนหายใจยาวออกมายกมือขวาขึ้นช้าๆ เดิมฉันไม่คิดจะใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อันนี้ แกบังคับฉันเองนะ พริบตานั้นลมทั่วทั้งหุบเหวเหมือนชะงักค้างไปแล้ว สีหน้าทุกคนชะงักกึกขนาดหยดน้ำยังค้างกลางอากาศเลย